คลัชผ้าผสม วีโก้นะครับ ใยทองแดงแท้นะครับ ดูนะครับใยเยอะมากนะครับ เป็นหวีนิ่ม2ชั้นนะครับมือกดได้นะครับ2ชั้นนะ มีบริการยกนะครับ มีบริการปรับไฟวินนะครับ หวีนิ่มนะครับข้อดีคือไม่แข็งนะครับขับง่ายใช้งานสบายนะครับหวีแข็ง เข้าเกียร์ยากนะครับลูกปืนแตกบ่อยนะครับ ราคาโปรโมชั่นนะครับอยู่ที่ 3,300 บาทเท่านั้นนะครับ2ชั้นนะครับราคานี้ถูกกว่าที่อื่นแน่นอนแล้วเป็นหวีนิ่มด้วยนะครับมีประกันให้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับมีบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ มี3ขนาดนะครับวีโก้มี 9.5 10 นิ้ว 2 11 นิ้วนะครับ รถท่าน เป็นแบบไหนทักแชทมาได้นะครับ ถ้าไม่แน่ใจ มีเทคนิคการดูนะครับว่ากี่นิ้วกี่นิ้วนะครับ ขอบคุณครับ